เดี๋ยวไปต่อกันที่ปฏิบัติการทลายเครือข่ายนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของส่วยรถบรรทุก ก็สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ 3 คนนะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นระดับหัวหน้าชุดเฉพาะกิจของกรมทางหลวงเลยนะครับ แล้วก็พฤติการนะครับคือเรียกเก็บส่วยจากผู้ประกอบการแลกกับการไม่ถูกจับกุมนะครับ ก็เห็นบอกว่ามูลค่าความเสียหายเนี่ยหลัก 200 ล้านบาทเลยนะครับสำหรับปฏิบัติการครั้งนี้นะครับ ทางพลตำรวจตรีจรุลเกียรติปานแก้ว รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับนำทีมด้วยตัวท่านเองเลยนะครับ ลงไปตรวจสอบค้นพื้นที่เป้าหมาย 11 จุดด้วยกัน ก็ได้แก่ที่อยุธยา ชัยภูมิ เพชรบูรณ์ นครปฐม ชลบุรี เชียงใหม่ และกรุงเทพมหานครนะครับ จับกุมได้ 3 คน ก็คือนายนพดลเป็นช่างเครื่องกลอาวุโส หัวหน้าสถานีตรวจสอบน้ำหนักอุบลราชธานีขาออกของกรมทางหลวง และเป็นหัวหน้าชุดเฉพาะกิจ spot check อันนี้คือตัวของนพดล ส่วนนายอเนกอีกหนึ่งคนนะครับ ก็เป็นเจ้าหน้าที่รัฐเหมือนกัน เป็นช่างเครื่องกลชำนาญงาน หัวหน้าสถานีตรวจสอบน้ำหนักด่านขุนทดขาเข้านครราชสีมา และคนสุดท้ายนะครับเป็นพลเรือนชื่อนายธงชัยทำหน้าที่เป็นหน้าเสือนะครับ อันนี้คือตัวของนายธงชัย ซึ่งข้อหานะครับที่มีการแจ้งกัน 3 ข้อหานะครับ2ข้อหาแรกเนี่ยก็เป็นข้อหาของนพดลกับอเนก ก็คือเป็นเจ้าพนักงานร่วมการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต และเป็นเจ้าพนักงานของรัฐร่วมกันปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ แล้วก็ข้อหาของธงชัยนะครับคนที่รับหน้าเสือ ข้อหาสนับสนุนเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ซึ่งเหตุการณ์บุกจับกุม 3 คนครั้งนี้นะครับสืบเนื่องมาจากช่วงกลางปีที่แล้วปี 66 นะครับ มีกลุ่มผู้ประกอบการเข้ามาร้องเรียนว่าถูกเรียกเก็บส่วยรถเครน แล้วก็ส่วยรถบรรทุกที่บรรทุกเกินน้ำหนัก แล้วก็มีการสืบสวนขยายผลต่อมานะครับ จนพบพฤติการของกลุ่มผู้ต้องหา ใช้อำนาจหน้าที่เรียกรับเงินจากผู้ประกอบการรถบรรทุกรายละ 100,000 บาทนะครับแลกกับการไม่ถูกจับกุม ก็มีธงชัยรับหน้าเสือเป็นคนกลางในการพูดคุยระหว่างฝั่งของผู้ประกอบการกับฝั่งของเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็มีการส่งมอบเงินให้กับตัวของนพดลเนี่ยใช้บัญชีม้าชื่อบัญชีนายประทินเป็นการโอนผ่าน 2 บัญชีนี้นะครับ ซึ่งผู้ประกอบการรายใดไม่ทำตามเนี่ยก็จะมีการกวดขันจับกุมอย่างหนัก ซึ่งจากข้อมูลเชิงลึกนะครับ ก็ทางท่านจรุนเกียรติเนี่ยให้ข้อมูลไว้ว่า คือแก๊งเนี้ยทำมานานหลายปีแล้วนะครับ ผู้เสียหายน่าจะมากกว่า 30 ราย และมูลค่าความเสียหายเบื้องต้นที่มีการประเมินกันของเจ้าหน้าที่ชุดสืบนะครับ น่าจะอยู่ที่หลัก 200 กว่าล้านบาท เฉลี่ยแต่ละเดือนนะครับ เครือข่ายนี้แก๊งนี้ส่วยที่หมุนเวียนน่าจะไม่ต่ำกว่า 3 ล้านบาท เบื้องต้นผู้ต้องหาทั้ง 3 คนยังคงให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับ